ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ไม่ได้หายแค่ฝ่ายค้าน เปิดพรรคร่วมรัฐบาลก็เสียงหาย แห่ชื่นชมจุดยืนลุงชวน และลูกชายนิพนธ์คนรุ่นใหม่ ขณะที่ปูอัดโหวตหนุนอุ๊งอิ๊ง จากกรณีที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกค่ะ ซึ่งสภาก็ได้มีการนัดประชุมเพื่อลงมติ ท่ามกลางการจับตาค่ะถึงเสียงหัวสวน หรือจะมีบรรดางูเห่าโผล่ในฝั่งใดบ้าง โดยสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองหรือไม่นับจากนี้ล่าสุดค่ะวันนี้ 26 มีนาคม 2568 ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อทำการลงมติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี โดยที่ประชุมค่ะมีมติ 319 ต่อ 162 เสียง มีมติไว้วางใจนายกรัฐมนตรีให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปโดยคะแนนไม่ไว้วางใจค่ะไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสองสภา ถือว่าสภาไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ค่ะมีผู้งดออกเสียง 7 เสียง ไม่ลงคะแนน 0 เสียง อย่างไรก็ตามค่ะสำนักการประชุมสภาได้มีการแจ้งยอดสสที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รวม 493 คน แบ่งเป็นสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน 5 พรรคจำนวน 171 คน แบ่งเป็นพรรคประชาชน 143 คน พรรคพลังประชารัฐ 20 คน พรรคไทยสร้างไทย 6 คน พรรคเป็นธรรม 1 คน และพรรคไทยก้าวหน้า 1 คน ส่วนสสพรรคร่วมรัฐบาลจาก 11 พรรคค่ะ มียอดรวม 322 คน แบ่งเป็นพรรคเพื่อไทย 142 คน พรรคภูมิใจไทย 69 คน พรรครวมไทยสร้างชาติ 36 คน พรรคประชาธิปัตย์ 25 คน พรรคกล้าธรรม 24 คน พรรคชาติไทยพัฒนา 10 คน พรรคประชาชาติ 9 คน พรรคชาติพัฒนา 3 คน พรรคไทยรวมพลัง 2 คน พรรคเสรีรวมไทย 1 คน และพรรคประชาธิปไตยใหม่ 1 คน ด้านพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้มีการประชุมโดยมีมติให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ใช้เอกสิทธิ์ในการลงคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งนายประมวลพงษ์ถาวราเดชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และสสประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานการประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องของการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และสสสงขลาเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติให้สสใช้เอกสิทธิ์ในการลงคะแนนโดยมีสมาชิก 21 คนลงมติไว้วางใจนายกรัฐมนตรีส่วนอีก 4 เสียงที่งดออกเสียงประกอบด้วยนายชวนหลีกภัย นายบัญญัติบรรทัดฐาน นายจุลินทร์ลักษณวิศิษฏ์ สสบัญชีรายชื่อ และนายสรรเพชรบุญญามณี สสสงขลา ลูกชายนายนิพนธ์บุญญามณี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขณะที่นางสาวแพทองธารค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook โดยระบุข้อความว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะดิฉันขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนอย่างเต็มที่ทั้งคณะรัฐมนตรีซึ่งได้ร่วมชี้แจงทุกประเด็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านที่ร่วมกระบวนการตรวจสอบเพื่อประโยชน์ของประเทศทุกคะแนนเสียงทั้งสนับสนุนและเสียงไม่ไว้วางใจจะเป็นพลังให้ดิฉันและคณะรัฐมนตรีมุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปก่อนหน้านี้ค่ะผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมได้มีการออกมาระบุว่าจะมีเสียงจากสสฝ่ายค้านจำนวน10เสียงมายกมือสนับสนุนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในจำนวนดังกล่าวส่วนหนึ่งก็คือนางสาวกาญจนาจังหวะสสชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐที่มีการออกมาร่วมทำกิจกรรมกับพรรคกล้าธรรมแล้วขณะที่พรรคไทยสร้างไทยซึ่งมี6เสียงจะยกมือให้5เสียงส่วนที่เหลือก็จะมาจากพรรคเล็กได้แก่1เสียงจากพรรคเสรีรวมไทย1เสียงจากพรรคประชาธิปไตยใหม่ที่ย้ายมาอยู่พรรคร่วมรัฐบาลพร้อมกับพรรคกล้าธรรมรวมถึงนายชัยยัมพวานมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพมหานครพรรคไทยก้าวหน้าจะทำให้รัฐบาลมีเสียงสนับสนุนมากถึง329เสียงอย่างไรก็ตามตัวเลขที่ออกมาล่าสุดค่ะก็คือฝ่ายรัฐบาลมี321เสียงฝ่ายค้าน172เสียงโดยผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้ค่ะมีจำนวน488คนจากจำนวนเท่าที่มีอยู่คือ493ซึ่งหากดูจำนวนที่ไว้วางใจก็อยู่ที่319เสียงซึ่งข้อสังเกตค่ะก็จะเห็นว่าควรจะมี314เสียงนั่นเพราะจะหายไป7เสียงจากที่พรรคประชาธิปัตย์มีการงดออกเสียง4ประธานและรองประธานอีก3รวมเป็น7เสียงแต่ปรากฏว่ารัฐบาลค่ะได้มา319เสียงโดยได้เพิ่มมาอีก5เสียงเช่นนี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ค่ะนั่นก็คือมีฝ่ายค้านเทมาให้นั่นเองเพราะฝ่ายค้านที่มี172เสียงมีการยกมือไม่ไว้วางใจเพียง162เสียงหายไป10เสียงจากการบวกให้ฝั่งรัฐบาล5และอีก5ไม่ร่วมการประชุมหรือว่าไม่มาแสดงตัวก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นทีมข่าว The Critics ค่ะจึงมีการตรวจสอบถึงจำนวน5เสียงที่มีการเทไปให้กับรัฐบาลก็พบว่าเป็นสสจากพรรคไทยสร้างไทยส่วนที่พรรคฝ่ายค้านหายไปนะคะก็พบเบื้องต้นว่ามาจากพรรคประชาชน2คนที่ไม่ได้มีการลงมตินั่นก็คือนางสาววรรณวิกาไม้สนและนายสิรินทร์สงวนศิลป์ส่วนฝ่ายรัฐบาลก็หายไป3เสียงค่ะซึ่งก็ไม่ได้มีการลงมติเช่นกันโดยมาจากพรรคชาติไทยพัฒนาคือนายอนุรักษ์จุรีมาศส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและพรรครวมไทยสร้างชาตินายสุพลจุนใส รวมอีกทั้งหนึ่งเสียงค่ะจากพรรคเล็กที่มีการลงมติให้กับนางสาวแพทองธารด้วยก็คือพรรคไทยก้าวหน้าจากนายชัยยมพวานมั่นเพียรจิตส่วนนายสุพลนั้นก็มีรายงานว่ามีอาการป่วยไม่ได้มาร่วมนั่นเอง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ